นะครับ
เดี๋ยวครับเหล็กเพชรศิษย์ผู้ใหญ่คำลาบ
ครับวันนี้ชั่งพิกัด
123ครับ
เป็นไงมาเกินไป
.1ครับ
จุดหนึ่งนะก็คุมมากี่โลแล้วน้ำหนักนี้
ประมาณ 2-3 โลครับ
ครับเราซ้อมอยู่ที่จังหวัด
ศิษย์ผู้ใหญ่คำลาบ เพชรบูรณ์ครับ
ว่างผู้ซ้อมมีใครบ้างที่นู่น
มีหยกเพชรแล้วก็เพชรศิลาก็น้องๆในค่ายครับ
ครับ เก็บตัวมากี่วันแล้วก่อนหน้านี้
ประมาณ2 อาทิตย์ครับ
ครับพรุ่งนี้ต้องเจอกับ
ต้องเจอกับซีอุย
เคยเจอกันไหม
ยังครับ
ได้ดูเทปดูฟอร์มเคยเห็นไหม
เห็นแล้ว
เป็นไงเขามีอะไรบ้าง
เขามีหมัด
ครับวางเกมวางแผนไงดีพรุ่งนี้
รอดูบนเวที
ครับผมล่าสุดเราแพ้ใครมา
แพ้เพชรศิลา
ที่ไหน
ที่ราชดำเนินครับ
ที่ราชดำเนินมา ก็แพ้เจ้าศิลาทอง
ใช่ครับ
เดินตั้งแต่เดือนเมษาเลย
ใช่ครับ
ก็คือชกต่อเนื่องเลยเนาะ
ครับ
อายุอะไรครับ
18 ปีครับ
คนจังหวัด
เพชรบูรณ์ครับ
ไปปล่อยกิโลละ
58ครับ
คุณเป้เป็นมวยอะไร
ฝีมือครับ
ถนัดซ้ายหรือขวาสูงร้อย
ขวา 170ครับ
เราชกมวยทั้งหมดประมาณ
40ไปครับ
ฝากพี่น้องช่วยเชียร์พรุ่งนี้หน่อยครับ
ฝากพี่น้องชาวเพชรบูรณ์ช่วยเชียร์เหล็กเพชรศิษย์ผู้ใหญ่คำลาด้วยนะครับ
ครับขอบคุณครับ